เออดีดี เป็นบล็อกนี้
ข้างหลังมันเบียดกันมากไปไหมลูก
อ่ะ
กลุ่มเนี้ย
อ๋อมันมีมันมีโคน
อ๋อมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหม
มันมีโคน
อ่ะโอเคไหม เพลงมานะคะ อ้าว
ไม่เล่นไม่เล่นโอ้
เอาใหม่นะสมาธิดีๆไป
แต่จุดหมายปลายทางของใจจะพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป วันไหนที่ให้เลิกไป No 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 no
อาจจะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
ให้ดังฝัน
ไปไหน
เอาเอาไปหน่อยไปหน่อยดิ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
จะไปคว้าเอามาด้วยใจฝัน
จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาว ให้ทุกสายตาจ้องมองไปคว้า ให้คนชื่นชมตัวฉันไปถึงปลายทางในวันนั้นเราจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ แค่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกใจ
ว่าในสักวันจะต้องเป็นของฉัน Academy Fantasia Academy Fantasia Academy Fantasia.
อ๋อมันมีบล็อกข้างบนเวทีเมื่อเช้าไปทำแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่อ่ะ ที่เดียวเลยแหละ ร้องร้องเฉยๆดีไหมครูก้อง สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ธรรมดา
พี่เมย์ร้องผมกูใช่ผม
ฮะ
ไอพี่เมย์ร้องสูงอ่ะ
ทำไมนะ
ให้พี่เมย์ร้อง อ๋อ ผมเหมือนเดิมฮะ
ก็ร้องสูงอยู่แล้ว
ไม่ร้องเหมือนเดิมก็สักวันจะเป็น
สักวันจะ
สักวัน
อ๋อแต่
ทำได้อยู่แล้วไม่มั่นใจอ่ะ
จะเป็น อย่างฝันใฝ่ จะให้เขาร้องต่ำอย่างนี้ใช่ไหม
เออก็ก็สองคนร้องร้องเมโลดี้สูงแล้ว
สักวันจะเป็นอย่าง
ไม่งั้นก็ร้อง
ก็แล้วก็แล้วก็ร้องต่ำไป
ฝันใฝ
ก็ปูร้อง
่
แต่กูร้องต่ำ
ตาม
เออลองสิหนึ่งสองสาม
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้
เนี่ยเนี่ยแล้วก็แล้วก็ไปซ้อมให้มันให้มันไหลพร้อมๆกัน
เอาอย่างเงี้ยนะ
เออจะจะทำให้ได้หรืออะไรก็ว่าไป
ปอนจะร้องอะไร
ปอจะร้องต่ำ
ไม่ได้
ปอนร้องถึง
ปอร้องได้แล้วปอร้องได้แล้วอ่าได้แล้ว
ถึงแล้วแหละ แต่แต่ว่าขอขอเท่ากันเลยลูกเพราะร้องพร้อมกันอย่าไหลต่างคนต่างไหลไม่เอา
อ่าเดี๋ยวลองดูเสียอีกทีนึงอ่ะ
ไป
อ่า one
จะทำให้ได้แค่นี้ได้
อ่าโอเค
อ่าเอาแบบไหนตั้งนับกันให้ดี
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้
เนี่ยตอนแรกตกลง
ได
ได้มีของได้มีใครพอแหลมมาคนเมื่อกี้นี้
้ ผมไม่ได้ทำทำไม
ได้
สักวัน
ร้องเมโลดี้เฉยๆ
จะ เป็น อย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้
เออ
ไม่ได้ยากพี่ปอนดีมากเหงื่อผมตกเลยนะ
ไอ้นี่มีหูด้วยเหรอผู้หญิงมีหูด้วยเหรอ
ไม่ใช่นี่มันคอนั่นไงอ่าเดี๋ยวรอเวลานิดนึงรอเวลาเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ เอ่อ ตอนช่วงทานอาหารเย็นเนี่ย <coughs> เขาจะให้ครูทานอาหารในบ้านด้วย แต่พวกเธอต้องไปหาทานข้างนอกนู่น
เอาเอาเอาใจเย็นกินใจเย็นใจเย็นโอ้ได้กินแล้ว
ออกไปแล้วก็กลับมาไม่ได้นะ
แม่จะไปเมื่อคืนก็ออกไปไม่ใช่
อ่าเดี๋ยวนั่งลงอ่านั่งลงนั่งลงเอ่อ <coughs> ก็ นะเมื่อกี้เราวันนี้วิคนี้เป็นวิคที่ค่อนข้างหนักไหมเธอว่าไหม หนักนะอืมมันเป็นบททดสอบอะไรบางอย่างก็ เรียนอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เล่นๆอ่ะนะมันก็ต้องเหนื่อยกันอยู่แล้ว ไม่รักกันจริงก็ไม่ด่าไม่ดุไม่ว่า คนอื่นร้องไม่ดีคนอื่นแสดงออกไม่ดีไปว่าให้เขาดิเรื่องอะไรมันไม่ใช่หน้าที่ของเรา นี่เป็นเพราะเราอยู่ด้วยกันเรารักกันเราถึงได้ว่ากัน พอเราเห็นนักเรียนกำลังจะตกเหว ถ้าไม่ดึงขึ้นมา ขอโทษจะให้อย่างนี้ลงไปดีไหมหรือยังไงนี่ต้องคิดดูด้วยนะ ทำไปเพราะว่ารักทำไปเพราะว่าเป็นห่วง ไม่ใช่ทำไปเพราะว่าจะเอาชนะพวกเธอไม่ใช่ นะก็ขอให้คิดถึงตรงนี้ด้วยแล้วกันว่าไอ้สิ่งที่พูดไปที่บอกไปทั้งหมดเนี่ย ก็เพียงแต่จะดึงเธอขึ้นมาให้ได้ เอามันหลุดไปเอามันขึ้นไป ส่งมันขึ้นไปส่งมันขึ้นไป พอมันประสบความสำเร็จ เราก็ได้แต่นั่งดูในทีวีว่าเนี่ยเออนะภูมิใจว่าครั้งหนึ่ง เราเคยได้ดูแลพวกเธอมา ไม่ใช่จะเอาชนะค้าคานพวกเธอว่าฉันบอกฉันทำไม่ได้ฉันฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้ไม่ได้ฉัน ครูจะเอาชนะนักเรียน <laughs> ไม่ใช่ไม่มีครูที่ไหนเขาเป็นอย่างนั้น เพียงแต่ว่าเราต้องการให้นักเรียนได้ดีทั้งนั้น ครูดีเธอไม่เห็นเบื้องหลังการทำงานของครู The professional เธอไม่เห็น ทุกวันพอทุกพอ วันไหนที่ครูคนนี้เข้าครูอีกกลุ่มไม่เข้าทุกครูจะไลน์หากันตลอดเวลาแล้วมีกลุ่มไลน์ของเรา เราก็จะบอกว่าทำไมไอ้นั่นมันเป็นอย่างนี้วะทำไมไอ้นี่มันเป็นอย่างนั้นวะทำไมเนี่ยฝากเบิร์ดกระโหลกไอ้นี่ทีฝากนี่อะไรอย่างเงี้ยเราจะนั่นไอ้นี่เวนเวอร์เน่าหนอนอันนี้ฟอนฟอนเฟะอีกละมันแบบโอ้ยมันแบบ <coughs> อืมฟอนเฟะอีกต่างหาก อืม พวกเวนเวอร์เน่าหนอนฟอนเฟะแตะปุ๊บร้องแตะปุ๊บแบบเออแตะปุ๊บฉันมีตรงนั้นน่ะอย่าเลยนักเรียนเพราะว่าในชีวิตจริงถ้าเธอจะออกไปเป็นนักร้องนักแสดง จะไปทำอะไรก็แล้วแต่มันโอ้มันหนักหนาสาหัสกว่านี้มันไม่ใช่เท่านี้ แล้วเราเนี่ยเป็นครูเนี่ยเราว่าให้พวกเธอเนี่ยดีกว่าเราขอด่าขออะไรอย่างเงี้ยจิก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 ว่าอย่างนี้ก่อน เวลาใครมาพูดมาด่ามาว่านักเรียนของเราเนี่ยเราก็รู้สึกเจ็บไปด้วยไง เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะแต่เราไม่ได้หมายความเราเป็นไปว่าคนไม่ใช่ commentator หรือใครทุกคนที่เขาติเขาว่าเขาอะไรขึ้นมาเนี่ย เขามองในมุมของคนที่เขาเป็นคนดู ใช่ไหมแล้วเราเองเราคนคนเป็นโค้ชเราจะไม่หาทางแก้แก้ตัวเด็ดขาด ถึงแม้ว่าเรารู้ว่าพวกเธออ่อนยังไงตรงไหน สมมติว่าเธอทำอย่างเงี้ยทำได้เท่านี้เนี่ย แล้วโค้ชบอกว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้เอ่อ commentator บอกเนี่ยนี่ ตัวเป็นคนเป็นโค้ชเองจะบอกว่าแหมก็เด็กมันทำได้แค่นี้จะไม่พูดเด็ดขาด เพราะมันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเราเหมือนกันว่าต้องทำเธอให้ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาซัดกับพวกเธอตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าฉันทำได้เท่านี้นะมันอย่าไปพูดอย่างนี้ออกมาไม่ได้ ไม่มีไม่ไม่มีเด็ดขาด ไม่มีคำว่าเท่านี้ฉันทำได้เท่านี้ฉันเป็นได้แค่นี้ มันไม่ไหวอ่ะไม่ได้คำว่าไม่ไหวไม่มี มันต้องได้ ทำให้ถึงที่สุดก่อน อย่าหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง ถ้าหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองนะมันเป็นไปไม่ได้มันไม่มีทางนักเรียนฝันนะนักเรียนฝันวางฝันไว้ตรงนั้นนะ นักเรียนก็ต้องทำให้เต็มที่และตอกย้ำความฝันของตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอด้วยว่าฉันจะต้องประสบความสำเร็จฉันจะต้องเป็นอย่างตรงนั้นให้ได้ เพลงเพลงที่นักเรียนร้องพวกนี้เพลงเพลงเอ่อเพลงตีมเนี่ย มันตรงมากเลย ถ้าเราจำไม่ผิดใครเป็นคนแต่งอะเพลงนี้
เป็นเป็นแฟนของพี่บีพีรพัฒน์นี่นะ
ลินา นั่นแหละลูกศิษย์ครูโรจน์เองพี่ลินาเพราะตอนที่เขาแต่งเนี่ยซีซั่นหนึ่งเนี่ยเขามาให้ครูโรจน์ดูนี่หนูแต่งเพลงเนี่ย ถ้าเราจำไม่ผิดพี่ลินาใช่ไหม
ใช่
น่ะแฟนของพี่บี